เดี๋ยวชิมรสชาติ คือมันจืดไป รีวิวน้ำเลิฟโพชั่นแบบไม่อวยค่ะ นี่เลยนะคะ ทุกคนได้มาครบ 5 รสชาติเลย นี่ก็จะเป็นแบบรสชาติของสตรอเบอรี่แล้วก็สับปะรดแตงโมนี้นะคะเลมอนแล้วก็องุ่นเคียวโฮแล้วก็กลิ่นแตงโม อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ไม่ดราม่าไม่อะไรนะคะเดี๋ยวเริ่มแรกเลยก็จะเป็นอุ้ยเดี๋ยวขอพูดก่อนนะคะเนี่ยเป็นคนที่ชอบแพ็กเกจของเลิฟโพชั่นมากเลยค่ะเป็นแพ็กเกจแบบวาดและสวยแบบมากแบบดูเพลินอะเดี๋ยวจะขอชิมเป็นสตรอเบอรี่ก่อนเลย อันนี้ยังไม่ได้ชิมเลยนะคะเพิ่งซื้อมาแบบสดๆเลย สตรอเบอรี่ก็คือสตรอเบอรี่เลย ไม่เปรี้ยวมาก ไม่หวานมาก แต่รสชาติหอมก็ยังแบบอ่อนๆนะเต็ม10ให้ไปสัก6แล้วกันสตรอเบอรี่ให้6คะแนนแล้วกันเพราะว่ามันยังไม่เปรี้ยวไง
เลขาลืมพูด
ลืมเลย no sugar คือไม่มีน้ำตาลนะคะน้ำตาล0%ใครที่ลดน้ำหนักก็สามารถกินได้นะคะไม่อ้วนแน่นอนต่อไปจะขอเป็นชิมอันนี้ดีกว่าสับปะรดแตงโมไม่เคยกินมาก่อนเลยนะสับปะรดแตงโมที่ผสมกันเดี๋ยวลองว่ารสชาติจะเป็นไง กลิ่น แต่ถ้ากลิ่นชูเลยชูกลิ่นคือก็แตงโมนะเป็นกลิ่นแตงโมกว่า รสชาติเหมือน M100 อ่อนๆคล้ายๆ M100 แต่ว่ามันอ่อนเกินรสชาติมันอ่อนแต่ความที่เห็นคือมันจืดไปจางเกินอันนี้ให้สัก5คะแนนแล้วกันขอเป็นแตงโมดีกว่าปกติเลขาหม่อนนะคะชอบกินน้ำแตงโมมาก อันนี้อร่อยอันนี้พอดีนะอันนี้รสชาติพอดีกลิ่นแตงโมหอมเลยหรือว่าเป็นเพราะเลขาชอบกินแตงโมแต่ว่าอร่อยอันนี้ให้9แล้วกันให้ 9อันนี้ให้9เต็ม10ว่ามันรสชาติพอดีหอมด้วยหอมพอดีแบบหอมเลยไม่แรงเกินเหลือเลมอนกับองุ่นเคียวโฮขอกินเป็นเลมอนก่อนดีกว่า
9 เต็ม 10 ว่ะ
กลิ่นหอมนะหอมน้ำผึ้งมะนาว อันนี้อร่อยหวานหวานกว่าแตงโมอะแต่มันหวานกว่าแตงโมชูรสชาติน้ำผึ้งมะนาวคือนี้ดีกินแล้วสดชื่นมีแรงสดชื่นแบบอันนี้ให้ 9.5 แล้วกันท้ายเป็นรสองุ่นเคียวโฮชอบแพ็กเกจของเขามากเลยอะเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนที่ชอบพี่ซอการ์ดกับพี่ซุงอยู่แล้ว อันนี้องุ่นเลยองุ่นเลยไม่มีอะไรปนคือองุ่นเคียวโฮก็คือองุ่นเคียวโฮหอมมากอันนี้จริงๆอันนี้จริงๆเปรี้ยวหวานหอมพอดีมากอันนี้ให้10เลย
เวอร์อีกแล้ว
อันนี้ให้10จริงองุ่นเคียวโฮคือมันเปรี้ยวหวานหอมพอดีตัวอร่อยสองรสนี้คือรสมาแรงโอเคนะคะทุกคนถ้าใครอยากกินนะคะตอนนี้มีขายที่ CJ Mall ทุกสาขานะคะลืมไปซื้อมากินกันนะคะทุกคนมารีวิวให้พี่เขาด้วยนะบ๊ายบาย